สวัสดีครับนักศึกษาครับ วันนี้เราเข้ามาสู่ session ที่ 8 นะครับ ในบทที่ 11 นักศึกษายังคง เรียนศึกษาด้วยกันนะครับใน วิชาศาสนศาสตร์ 1 หรือว่าศาสนศาสตร์พื้นฐานนั่นเองนะครับ ET 301 ในบทที่ 11 นะครับหรือว่า session ที่ 8 ของเรา วันนี้นะครับ เราจะพูดถึงเรื่องของคำสำคัญ ในส่วนของคริสเตียนเราที่ เป็นคำที่ไม่ใช่คำง่าย เป็นคำที่ค่อนข้างจะหลายคนกลัวนะครับที่จะอธิบาย แต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้เราเรียนด้วยกันศึกษาด้วยกันนะครับ หลักคำสอนเรื่องตรีเอกานุภาพ ครับ ตรี 3เอกานะครับ เอกานุสถานะนะครับ3สถานะ ตรีเอกานุภาพ3พระภาค หัวใจสำคัญนะครับหรือสิ่งตกทอดที่เก่าแก่ เดี๋ยวเราศึกษาด้วยกันนะครับเฉพาะเรื่องนี้เราเรียนด้วยกัน4บทด้วยกัน นะครับเกี่ยวกับคำว่าตรีเอกานุภาพ วันนี้นะครับเรามาดูหัวใจสำคัญหรือสิ่งที่ตกทอดที่เก่าแก่นะครับ หลักข้อเชื่อไนเซียด้วยกันนะครับจากนั้นนะครับให้เหตุผลสำหรับการฟื้นฟูร่วมสมัยของศาสนศาสตร์นะครับ หลักข้อเชื่อไนเซียนะครับเราดูด้วยกัน ซึ่งหลายคริสตจักรนะครับคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับในหลักข้อเชื่อของไนเซียนี้นะครับ เราเรียนในวิชาประวัติศาสตร์มาแล้วนะครับ ในหลักข้อเชื่อนั้นก็บอกว่าข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเจ้าองค์เดียว พระบิดานะครับผู้ ทรงฤทธิ์สูงสุด ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และโลก และทุกสิ่งที่ประจักษ์ และไม่ประจักษ์แก่ตา ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียว ผู้ทรงเป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า ทรงกำเนิดจากพระบิดาก่อนทรงสร้างกัลปะจักรวาลทั้งมวล นะครับก็หลักข้อเชื่อมาเรื่อยนะครับ ทรงเป็นพระเจ้ากำเนิดมาจากพระเจ้าแสงสว่างจากแสงสว่างพระเจ้าแท้จากพระเจ้าแท้ทรงกำเนิดไม่ใช่ถูกสร้างขึ้น ตืดๆๆๆมาเรื่อยนะครับจนถึงล่างนะครับนักศึกษาอ่าน นะครับตรงนี้ผมจะไม่อ่านทั้งหมดนะครับ โอเค ตรงนี้เรามาดูต่อไปนะครับว่าเหตุผลสำหรับการฟื้นฟูร่วมสมัยของ ศาสนศาสตร์ตรีเอกานุภาพนะครับ เพื่ออะไรเอ่ย ที่หนึ่งนะครับเพื่อย้อนกลับไปสู่ช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ของคริสเตียน และรื้อฟื้นอีกครั้งถึงความสัมพันธ์ระหว่าง ศาสนศาสตร์คริสเตียนนะครับ การเฝ้าเดี่ยว กิจกรรมฝ่ายวิญญาณของคริสเตียน ในความสำคัญของ ศาสนศาสตร์ตรีเอกานุภาพ เหตุผลอย่าง แรกนะครับเหตุผลอย่างที่2นะครับ เพื่อที่จะเน้นนะครับถึงสิ่งที่คริสเตียนทุกคนมีเหมือนกันนะครับนั่นคือฤทธิ์อำนาจนะครับที่ส่งเสริมความสามัคคีธรรมของคริสเตียน ของหลักคำสอนนะครับเรื่องตรีเอกานุภาพ ที่3ครับ เพื่อให้เข้าใจชัดเจนว่านะครับหลักคำสอนเรื่อง ตรีเอกานุภาพนะครับ แบ่งแยกหลักคำสอน และการประกาศของคริสเตียนจากศาสนาอื่นๆ ของโลกอย่างไร และอย่างไรก็ตามนะครับการสนทนานี้นะครับจะนำเข้าไปสู่การสำรวจจุดเชื่อมโยง ระหว่าง ตรีเอกานุภาพของคริสเตียน และลักษณะ คล้ายนะครับตรีเอกานุภาพ ของศาสนาอื่นๆในโลก จะดูด้วยกันนะครับ ที่4นะครับเหตุผลที่4ก็คือเพื่อถามว่า ตรีเอกานุภาพนะครับ มีอิทธิพล และกำหนดรูปแบบจริยธรรมคริสเตียนของเราอย่างไร หรือคำสอนนี้นะครับควรกำหนดรูปแบบจริยธรรมของเรา องค์กรทางสังคมของเรา และการเมืองของเราอย่างไร การร้องเพลงที่เกี่ยวกับตรีเอกานุภาพ เพลงที่เป็นอมตะนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าณปัจจุบันนะครับ บางคริสตจักรร้องหรือเปล่าใช้หรือเปล่านะครับแต่สำหรับ ผมเองนะครับก็ คุ้นเคยกับเพลงนี้ นะครับ ชื่อเพลงว่าสรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญแล้วว่า Holy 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 นะครับ เมื่อเป็นคริสเตียนใหม่ๆนะครับจากปี 1987 เนี่ย คุ้นเคยกับเพลงนี้มาครับ เพราะว่าในหนังสือเพลงที่คริสเตียนก็ได้พาร้องนะครับ อายุของเพลงนี้ก็ประมาณ 175 ปี ครับ ลองดูนะผมจะร้องให้ฟังสักข้อหนึ่ง จริงๆใน YouTube นะครับนักศึกษาสามารถที่จะไปเปิดดูนะครับพิมพ์ชื่อเพลงเหล่านี้นะครับ อาจจะเป็นสรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญหรือว่าเชิญกษัตริย์ผู้เกรียงไกรเนี่ยขึ้นมาเลยนะครับนักศึกษาร้องฝึกร้องตามนั้นได้นะครับ ว่าสรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญ ผู้เป็นเจ้าทรงเดชา เวลาเช้าควรข้าพระเจ้าร้องเพลงสรรเสริญพระนาม สรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญแด่พระเจ้าผู้เมตตาปรากฏเป็นสามนั้นคือพระเจ้าเดียวกัน นะประมาณนี้นะครับ ข้อ2ข้อ3ข้อ4ก็ร้องลักษณะนี้นะครับ ในบทเพลงนะครับแม้กระทั่งเชิญองค์กษัตริย์เกรียงไกรก็นักศึกษาเปิดใน YouTube ร้องนะครับ การอธิษฐานแบบตรีเอกานุภาพ อธิษฐานแบบตรีเอกานุภาพ ออริเจนนะครับนักศาสนศาสตร์คนสำคัญของคริสตจักรตะวันออกนะครับซึ่งเป็นคนแรกนะครับที่เขียนศาสนศาสตร์ระบบ ออริเจนนะครับเชื่อว่าการอธิษฐานทั้งหมดนะครับควรมุ่งตรงไปที่ พระเจ้าพระบิดา ผ่านทางพระเจ้าพระบุตร เพราะในที่สุดแล้วนะครับพระองค์เท่านั้นที่ทรงอยู่ระหว่าง พระเจ้ากับมนุษย์ ในฤทธิอำนาจของพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ นั้นนะครับมีการอธิษฐานนะครับ เมื่อเราเรียนศาสนศาสตร์แล้วนะครับเราจะต้อง มีความเข้าใจนะครับ อธิษฐานอย่างไรถึงจะถูกต้องตามหลักศาสนศาสตร์ เช่นนะครับ ไม่ใช่ว่าอธิษฐานแบบ โอ้พระบิดา ขอบคุณพระองค์ ที่สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานแบบนี้นะครับ ก็ตามหลักศาสนศาสตรีกานุภาพถือว่าไม่ถูกต้องนะครับ เราควรที่จะอธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้า ที่ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ให้มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเราทั้งหลาย ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่พระองค์ทรงอธิษฐานแทนเราอธิษฐานเพื่อเรา พระบิดาสรรเสริญพระองค์ที่พระองค์ทรง สร้างสรรพสิ่งทั้งปวง สร้างโลกนี้ สร้างความสวยงามที่เราสามารถ ชื่นชมกับฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ประมาณนี้ นะครับที่เราต้องอธิษฐานเพราะอะไรเอ่ย เพราะสิ่งที่เราเห็นนะครับ ว่า แน่นอนนะครับ พระเจ้า พระบิดา นะครับ พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นะครับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แต่สิ่งที่เราต้องเข้าใจนะครับว่าในสามพระภาคนะครับมีบทบาท แตกต่างกัน <coughs> ไม่ใช่ คนคนเดียวกันนะครับพระเจ้าไม่ใช่พระบุตร พระเจ้าไม่ใช่พระวิญญาณนะครับ ในขณะเดียวกันพระวิญญาณก็ไม่ใช่พระบุตร แต่ทั้งสามพระภาคเป็นพระเจ้า ที่เราต้องเข้าใจ นะครับเป็นพระเจ้าและก็สื่อสารกัน เสมอภาคกัน นะครับเป็นพระเจ้าเหมือนกัน นะครับทั้งสามพระภาค สิ่งที่เราเรียนรู้นะครับ ในพระคัมภีร์เราเห็นว่าพระเยซูอธิษฐานนะครับ พระองค์อธิษฐานที่เกสเสมเนก่อนที่จะถูกตรึงที่กางเขน ถ้าเป็นไปได้ให้ถ้วยนี้เลื่อนผ่านพ้นข้าพเจ้าไป แต่อย่างไรก็ตาม อย่าให้เป็นไปตามใจของข้าพเจ้า แต่ให้เป็นไปตามพระบิดา น้ำพระทัยของพระบิดา พระเยซูอธิษฐานกับใครพระเยซูอธิษฐานกับพระบิดา นี่เราเห็นภาพของการ สถานะที่มันแตกต่างกัน นะครับ พระภาคที่แตกต่างกันพระเยซูอธิษฐานต่อพระบิดาครับ ในภาพนี้เราเห็น ครับ โอเค CS นะครับลูอิสนะครับอธิบายได้อย่างชัดเจนนะครับและทรงพลัง ถึงวิธีการที่พระเจ้านะครับในฐานะ องค์เอกานุภาพ ทรงสถิตอยู่ด้วย ในความถ่อมใจอธิษฐาน คริสเตียนปกตินะครับทั่วไปนะครับคุกเข่าอธิษฐาน เขาพยายามเข้าสู่การสัมผัสของพระเจ้า แต่ถ้าเขาเป็นคริสเตียน เขาต้องรู้ว่าสิ่งที่กระตุ้นเขาให้อธิษฐานคือ พระเจ้า พระองค์ตรัสภายในเขา แต่เขาก็รู้ด้วยเช่นกันว่า ความรู้ที่แท้จริงเกี่ยวกับพระเจ้าของเขา มาทางพระคริสต์ มนุษย์ผู้เป็นพระเจ้า และพระคริสต์กำลังยืนอยู่ข้างๆเขา ทรงกำลังช่วยเขาอธิษฐาน คุณเห็นว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น เขากำลังอธิษฐานต่อพระเจ้า ซึ่งเป็นเป้าหมายที่เขาพยายามไปให้ถึง ขณะเดียวกันพระเจ้าก็ทรงอยู่กับเขาพระองค์ทรงผลักดันเขา ทรงเป็นพลังจูงใจ พระเจ้าทรงเป็นถนนหรือสะพาน ด้วยเช่นกัน ขณะที่เขาถูกผลักดันไปสู่เป้าหมายดังนั้น ชีวิตทั้งหมด3ส่วนของ3บุคคล ที่เป็นอยู่ กำลังดำเนินไปจริงๆในห้องนอนธรรมดาเล็กๆซึ่งคนธรรมดากำลังอธิษฐานอยู่ คือพูดง่ายๆว่า ทั้งสามพระภาคอยู่กับเรานะครับเมื่อเราอธิษฐานนั่นเอง ครับ C.S. Lewis นะครับไม่ได้กล่าวว่าสิ่งที่ชื่อ กล่าวถึงชื่อของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ถึงแม้ว่าพระวิญญาณนะครับของพระคริสต์ ทรงยืนเคียงข้างผู้ที่อธิษฐาน นะครับในฐานะพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ลูอิสให้ภาพ3คน ให้ภาพบุคคล3คนนะครับซึ่งไม่สามารถ ที่จะแยกจากกันได้นะครับแต่ให้เห็นความแตกต่างของบทบาทหน้าที่ ครับคือเป้าหมายนะครับ ที่ผู้อธิษฐานนะครับต้องการ มุ่งไปสู่ ครับ ก็คือฤทธิ์อำนาจที่ช่วยเขาให้ไปสู่เป้าหมายและหนทางซึ่งเขาต้องเดินไปสู่เป้าหมาย โอเคนะครับ ส่วนแบบฝึกหัดนะครับนักศึกษาจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับตรงนี้นะครับลองทำดูก็ได้นะครับ โอเคเราดูหัวข้อต่อไปนะครับตรงนี้ว่าพระเจ้าตรีเอกานุภาพ พระเจ้าตรีเอกานุภาพและการนมัสการ การนมัสการของเรานะครับคือของประทานในการมีส่วนร่วม ผ่านทางพระวิญญาณ ครับ ในสิ่งที่พระคริสต์นะครับทรงกระทำแล้ว และกำลังทรงกระทำเพื่อเรา ในการร้องทูล และสามัคคีธรรมกับพระบิดา อารันเจทอเรนส์นะครับ อันนี้เป็นคำกล่าวของอารันเจทอเรนส์นะครับ ถ้าเราเข้าใจนะครับการนมัสการในหลักคำสอนเรื่องตรีเอกานุภาพ เราก็รอดพ้นจากพิธีกรรมของมนุษย์ และได้นมัสการด้วย วิญญาณ และความจริง การนมัสการนะครับ ที่เราดำเนินการนะครับแต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์ ไม่ใช่ไม่มีความสำคัญ นะครับมีความสำคัญเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการนมัสการด้วย จิตวิญญาณ ด้วยความจริง ซึ่ง ตรงนั้นเกิดขึ้นได้ในทุกสถานที่ ทุกเวลา ไม่ได้เลือกสถานที่เลือกเวลาตัวนั้นสำคัญที่สุดแต่ไม่ได้หมายถึงว่าการนมัสการในคริสตจักรที่เราเป็นรูปแบบเป็นแพทเทิร์นเนี่ย ไม่ได้สำคัญก็สำคัญนะครับแต่ในความหมายที่สำคัญที่สุดคือ นมัสการที่ไหนก็ได้ที่เรากับพระเจ้า พระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์นมัสการด้วยจิตวิญญาณด้วยความจริง โอเคนะครับ ในการจั่วหัวข้อนะครับในตรีเอกานุภาพ ในบทนี้นะครับผมจะจบที่นี่ ยังไงนักศึกษานะครับ อ่านในตำราถ้าตรงไหนไม่เข้าใจนะครับก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณทุกคำถามที่สะท้อนกลับมานะครับ และก็ทีมงานเราท่านอาจารย์สิริพรนะครับในฐานะผู้สอน กับผมในฐานะผู้บรรยายนะครับอาจารย์ลิซ่านะครับผู้อำนวยการสถาบัน เราจะพยายามช่วยกัน ครับหาคำตอบให้นักศึกษาเพื่อที่จะ พัฒนากันและกันขึ้น เพื่อ เสริมสร้างพระกาย ให้เติบโต นะครับ ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ พบกันใน เซสชั่นต่อไปครับ อวยพรครับ